มาเบิ่งเห็ดพี่น้อง เห็ดนางฟ้า มาสาย เน่าถิ่มก็หลายเติบอยู่ ตอนนี้ก็พอแกงอยู่ กำลังเอาออกงามๆ มีดเก็บเห็ด นั่น oyster เขาเอิ้นว่า gray oyster เห็ดธรรมชาตินะคะ เน่าถิ่มก็หลายหลาย คายากหลานเนี่ยบ่ได้มานะ วันนี้เลยไปบำบัดขาแล้ว <laughs> เลยแวะมา เก็บจักคราวแล้วก็สิเลยไปงานที่บัดนี่ โอ้ย ยากหลาย มื้ออื่นหยุดก็สิพาหลานย่างป่าย่างดงคือเก่าหั่นล่ะ บ่อยากพามันไปฟันแฟ ฟันแฟดอก เด็กน้อยมันหลาย เดี๋ยวมันก็ดื้อ พ่อมันสิไปตีเขาอีกกันนะ อ่อนซ้อนยามคันฝนตกลงมานี่ เละสโลกกินก่อน บ่ได้กินซ้ำ ว่าสิมาแต่อาทิตย์ก่อนแล้ว มาย่างกับลูกสาว หลานมันงอแงทั้งสองคนก็เลยได้พากันเมือ เลยบ่ได้แวะมาหม่องนี้แหม คันแวะมาหม่องนี้นะ โอ้ย พี่น้อง เต็มขอนเลย เน่าเต็มขอนอยู่ฝั่งหนึ่งน่ะ จะนายคัก เสียดายแฮง มื้อนี้ก็ได้อยู่ เห็ดกระด้างก็ได้อยู่ เดี๋ยวจั่งสิลงรูปจักหน่อยพุ้นล่ะ ตัดเห็ดก่อนเด้อ นั่นล่ะ พวงนี่ หอมหอม พวกออยสเตอร์นี่ล่ะ อ่ะ ตัดเห็ดจักคราวก่อนเด้อพี่น้องพี่ ยาวก่อน